คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ ในงวดประจำวันพุธนะครับที่ 18 นะครับ ตุลาคมพ.ศ. 2566 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับ สูตรมังกรทองนะครับ จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ ให้แอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ ก็เต็มคาราเบลนะครับสำหรับข้อสอบไทยนะครับก็เข้า 64 ตัวเจาะนะครับตามสูตรสำหรับลาวพัฒนาก็ 29 นะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดีนะครับ ก็ได้กันคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับ อยากชมสูตรมังกรทองแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ว่าจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับกับสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็มั่นใจสักประมาณ 85% นะครับ ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับ สูตรเจาะ2ตัวนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ผมแอดมินก็มีเลขธูปนะครับมานำเสนอนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจเลขธูปนะครับ บารมีปู่ทวด งวดที่แล้วนะครับ ปู่ให้ 393 นะครับ บางท่านก็ไปจัดลงจัดขึ้นนะครับ ได้ 29 นะครับ ก็ขอแสดงความดีกับพี่ซีมิตรรักที่มีความโชคดีนะครับสำหรับวันนี้แอดคิมก็จุดได้ตามนี้นะครับ ชอบค่อยตามนะครับ ไม่แน่นะครับงวดที่แล้วออก 92งวดนี้ออก 91 นะครับเผื่อมีโชคกับบารมีปู่ทวดนะครับ ก็จดไว้แคปไว้สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบเลขธูปนะครับ โอเคนะครับก็มาชมสูตรกันเลยนะครับสำหรับสูตรแนวทางก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของ เดือนตุลาคมนะครับลาวพัฒนานะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 7 แล้วนะครับ ผมพี่ซีพี่น้องที่เคารพรักนะครับสำหรับแนวทางข้อสอบลาวพัฒนานะครับ7 ครั้งนะครับ ผมเข้า6นะครับ ไม่มาเลย1 ครั้งก็คือ วันที่ 9 นะครับ เข้าฝั่งหน้าฝั่งหลังฝั่งกลางก็ถือว่าเข้านะครับ ข้อสอบออกอยู่ที่ 149 284 บางที่เอา 14 นะครับ เป็นข้อสอบล่าง บางที่ก็ 49 บางที่ก็ 92 สำหรับ 248 บนด้วยกันนะครับ แอดก็ให้เข้านะครับตัวรองนะครับ29นะครับก็ลืมกลับหัวให้นะครับสำหรับในช่องในกลุ่มนะครับจะได้29นะครับ สำหรับหน้าช่องแอดเจาะแค่3คู่เองนะครับ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับในกลุ่มเนี่ยแค่จะเจาะให้5คู่นะครับ โอเคนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับจะใช้สูตรมังกรทอง นะครับเช่นเคยนะครับเป็นสูตรตารางวันนะครับแอดก็มี3สูตร มีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับผม สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนแอดคิมนำโชคพารวยก็จะเอาตารางวันมาคำนวณให้วันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ ออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับสำหรับวันจันทร์นะครับแอดจับได้0กับ6นะครับข้อสอบไทยมานะครับผม64ตัวเจาะนะครับงวดที่แล้วนะครับ64บน446นะครับถ้ามา456เนี่ย3ตัวแตก นะครับแอร์คิมเจาะได้456นะครับมันมา446นะครับก็ได้64นะครับ สำหรับลาวนะครับเลข4ก็มานะครับแต่แอดคิมจับได้อยู่ที่2เอาเลขนอกตารางคือ2กับ0นะครับก็จะได้29อยู่นะครับพี่น้องจับเป็น2 29นะครับ25 24 27 26ประมาณนี้20นะครับก็จะได้เฮอยู่นะครับสำหรับในหน้าช่องแอดคิมเจาะให้ไม่ถึงนะเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับเจาะ5 6ตัวผลสวยงาม สำหรับ4ก็มานะครับผมถ้า FC พี่น้องนะครับรูดจะได้นะครับเจาะไม่ได้มันออก48นะครับในตาราง47นะครับโอเคนะครับ สำหรับชุดวินนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับจะใช้สูตรมังกรทอง6ตัวเลยนะครับสำหรับตารางวันพุธนะครับก็จะมีเลขเด่นลืมให้ดูเลขเด่น วันพุธนะครับก็จะมีเลข4เลข8เลข2เลข5เลข9เลข1เลข0กับเลข1คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกัน แอดก็จะคัดลงในตาราง6ตัวนะครับสำหรับชุดวิน6ตัวพอ7ตัว9ตัว10ตัวไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่น้องว่าเอาเลข10ตัวก็ไม่เข้าบ้าบอกระมังแล้วแอด <laughs> เอา6ตัว คัดพิเศษนะก็จะมีเลข0เลข1เลข2เลข4เลข8แล้วก็เลข9นะครับ0 1 2 4 8 9นะครับอย่าลืมชุดรองนะครับ สำหรับเน้นนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาได้มากที่สุดชอบค่อยตาม เน้นรูดอยู่ที่1แล้วก็8นะครับจะใช้เลขนอกตารางนะครับ1กับ8นะครับสายวิ่งสายรูด สำหรับ1นะครับแอดก็จะคัดให้นะครับก็ระวัง01 เน้นนะครับ เน้นวิ่ง สายรูดก็รูดนะครับผมรูดได้ นะเน้นวิ่งรูดนะครับน่าจะผ่านอยู่ข้อสอบลาวน่าจะได้เต็มคะแนน เน้นรูดที่1นะครับก็จะมี01นะครับ0110นะครับแล้วก็5115หรือจะเป็น9119นะครับ9กับ6ตัวเดียวกันกลับหัวให้ด้วยนะครับไม่กลับแล้วจะว้าวุ่นไม่งวดที่แล้วไม่กลับนะครับตามนี้นะครับหรือพี่น้องกลัว14ตัวเดิมก็สกัดไว้นะถ้ากลัว14หรือพี่น้องจะจับเป็น01 21 41 81 91ก็ได้นะครับสำหรับเด่น1นะครับก็จะคัดให้ประมาณนี้ นะครับสำหรับแนวทางนะครับชอบค่อยตาม นะครับเพราะว่าในกลุ่ม X คิมจะเจาะให้5คู่นะครับผม5คู่โอกาสเข้ามันก็สูง นะครับถ้า3คู่โอกาสพลาดมันก็เยอะนะครับนี่นะครับตัวเด่นจดไว้แคปไว้นะครับสำหรับเด่น1สำหรับตัวที่2นะครับเน้นนะครับสายวิ่งสายรูด เน้นรูดอยู่ที่8นะครับก็จะมี08ไปกลับนะครับ81แล้วก็85นะครับหรือพี่น้องจะจับในตารางก็ได้นะครับเป็น01นะครับ08 81 82 84 89ก็ได้นะครับถ้ากลัว84ก็ ใส่ไปประมาณนี้นะครับสำหรับในกลุ่มไอ้คิมจะเจาะให้เจ็บเต็มเลยนะก็จะมี08 01 02 04 09 5คู่ หรือบางทีไอ้คิมก็จะเอาเลขที่คัดออกไปนะครับมาใส่ให้นะครับไปบวกอีกครั้ง ตามนี้นะครับสำหรับเด่นนะครับตัวเด่นสุดเจาะ2ตัวนะครับก็คือ8แล้วก็1ชอบค่อยตามนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะคัดออกมาให้นะครับจับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเลขชุดวินนะครับ สำหรับชุด4ตัวนะครับบางท่านก็บอกว่าเอา2ตัวให้เข้าก่อน2ตัวเข้านะครับจับวินเข้าอยู่นะครับแอดเจาะให้เข้าอยู่จะเอาแค่นี้พี่น้องก็สงสัยบางท่านก็จะได้3ตัว นะครับบางท่านก็ได้6ตัวนะครับความชอบไม่เหมือนกันนะครับชอบตัวไหนค่อยเอา นะแอดก็จะคำไปตามหน้าที่นะครับ บางท่านก็บอกว่า2ตัวงวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะครับ92ข้อสอบไทยก็85นะครับบางท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกว่า2ตัวเข้าก่อนนะครับเข้ามันก็เข้าอยู่นะครับ92ก็เจาะให้อยู่ชุดวินก็มีอยู่ นะครับ ถ้าไม่ลงสองตัว4ตัวให้บางท่านก็บ่นทำไมไม่ลง4ตัวให้หน่อยฉันชอบ4ตัวฉันจะเอาชุดวินไปจับ4ตัวน่ามันก็เป็นอย่างนั้นนะความชอบต่างกันนะครับชอบตัวไหนก็ค่อยเอานะครับไม่ชอบก็ ผ่านนะครับแอดก็มีหน้าที่คำนวณให้ตามนี้นะครับผมมีพี่น้องเป็นแนวทาง ให้รับชม ฟรีนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ4ตัวนะครับปกติแอดคิมก็จะลง4ตัวนะครับบางท่านก็น้อยใจอยู่ฉันอยู่สปป.ลาวฉันอยากได้6ตัวของแอดคิมไปชุดวินนาน นะครับมันก็ต่างคนก็ต่างนะเนาะแอดก็ลงให้ตามหน้าที่นะครับชอบ6ตัวก็จะลง6ตัว ก็จะมี1 3 2 4 8 1นะครับอันนี้คือ6ตัว เอาไปจับวินก็ได้นะครับถ้าชอบก็ค่อยตามงวดที่แล้วก็มานะครับ29อย่าลืมนะครับถ้าไม่ชอบที่เอสเจาะให้ก็ตีไปเลยเป็น 0 1 2 1 4 1 8 1 9 1 ก็ได้นะครับโอกาสก็สูงนะครับสำหรับเบิ้ลก็ต้องระวังนะครับ1 1 8 8 4 4 แถม55นะสายเบิ้ลนะครับแถมให้นะครับผมพี่น้องตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางจากทางช่อง แอดคิมนำโชคพารวยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้แอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดคิมนำโชคพารวยมานำเสนอสำหรับวันนี้แอดคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ